จังหวัดจันทบุรีนะคะได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการจัดระเบียบคิวรถขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ บ่ายวันนี้ที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการจัดระเบียบคิวรถขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายวิสิทธิ์พงเพชรปลัดจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมชี้แจงพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมเข้าทำการประชุมท่ามกลางผู้ขับรถคิวต่างๆที่จะให้บริการรับส่งในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สืบเนื่องด้วยคณะสงฆ์เป็นผู้บริหารดูแลเรื่องการจัดสรรบริหารคิวรถต่างๆ โดยมีทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนและผู้แสวงบุญที่จะเดินทางมาในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะขึ้นไปนมัสการ โดยผู้ขับรถทุกคนจะมีการขึ้นทะเบียนและต้องมีความพร้อมที่จะให้บริการ โดยแยกเป็นคิวล่างตั้งแต่วัดพลวงไปลานเจดีย์จะติดสติกเกอร์สีส้มและมีหมายเลขรถประกอบ คิวบนตั้งแต่ลานเจดีย์ถึงลานพระศิวลีจะติดสติกเกอร์สีฟ้าและมีหมายเลขรถประกอบ และคิวรถวัดกระทิงตั้งแต่วัดกระทิงถึงลานพระศิวลีจะติดสติกเกอร์สีเขียวมีหมายเลขรถประกอบ ในส่วนของรถบริการจะติดสติกเกอร์สีชมพูและมีหมายเลขรถประกอบ ซึ่งการประชุมในการเตรียมการบริหารจัดการดูแลเรื่องระเบียบรถบริหารต่างๆเพื่อทำความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้ในทิศทางเดียวกันเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการรองรับประชาชนและนักแสวงบุญที่จะเดินทางมาร่วมงาน ทั้งนี้ในส่วนของผู้ที่ประสงค์จะเดินขึ้นเขา มีทางลัดแยกจากเส้นทางเดินรถ มีไฟฟ้าส่องสว่างตลอดเส้นทาง ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง ซึ่งเป็นอีกทางเลือกทั้งนี้ในแต่ละปีที่ผ่านมา มีพุทธศาสนิกชนขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนค่ะ